สวัสดีค่ะ วันนี้สวยมีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาแนะนำคุณผู้ชายทุกคนนะคะ ก่อนอื่นนะ ขอคุยนิดนึงว่ามีคุณผู้ชายท่านไหนไหมเอ่ยเป็นแบบแฟนสวย แฟนสวยเนี่ยเป็นคนที่หลั่งเร็วมาก หลั่งเร็วมากจริงๆนะคะ แล้วก็ไม่สามารถต่อรอบ2รอบ3ให้เราฟินได้ด้วยนะคะ ปล่อยเราค้างทั้งคืนเลย จนตอนนี้ทนไม่ไหวแล้วค่ะ เลยก็ต้องแอบไปหาตัวช่วยมาให้เขาจนไปได้เจ้าตัวนี้มาเลย นี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นอาหารเสริมสำหรับคุณผู้ชายนะคะ มีชื่อว่า Balance X นะคะ ช่วยในเรื่องของการแข็งตัวด้วยนะคะ และที่สำคัญเขาคือช่วยในเรื่องของการชะลอการหลั่งนะคะ เพิ่มความปึงปังให้คุณผู้ชายนะคะ หลังจากที่สวยได้มานะ สวยได้ทดลองใช้กับแฟนนะคะ ให้คุณแฟนทานก่อนมีเพศสัมพันธ์นะคะ 15 นาทีนะ หลังจากนั้นรู้เรื่องเลยจริงๆ ในขณะที่เราเสร็จไปแล้ว2รอบคุณแฟนยังฟิตอยู่เลย และดึกๆแอบมีสะกิดเราด้วยนะ ได้ต่อรอบ2รอบ3ฟินยันเช้าเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคือมันปลอดภัยมากค่ะ คือมีอย.นะคะ แล้วก็ทุกตัวยาที่อยู่ในแคปซูลนี้นะคะ สกัดจากธรรมชาติทั้งหมดเลยค่ะ 1กล่องนะคะ มีอยู่ 10 แคปซูลเนาะ ตัวนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดีๆด้วย จากปกตินะคะจะอยู่ที่ 990 บาทใช่ไหม วันนี้ลดเหลือ 690 เท่านั้นนะคะ ยังไม่หมด ยังมีเป็นโปรซื้อ 2 แถม 1 ด้วย และส่งฟรีทั่วไทยแน่นอน สำหรับคุณผู้ชายท่านไหนที่มีปัญหาเหมือนแฟนสวยนะ เรื่องการหลั่งเร็วนะคะ เรื่องน้องชายไม่ค่อยแข็งตัวนะคะ และอารมณ์ร่วมเราไม่ค่อยมาเนาะ สวยแนะนำเป็นตัวนี้เลยจ้า เจ้า BALANCE X ตัวนี้นะคะ ไปหาลองซื้อกันได้เลยนะ รับรองว่าได้ฟินทั้งคืนแน่นอนค่ะ